ครับ
สวัสดีครับจอห์นนี่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
อ่ะมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ไปปล่อยห้าสิบสี่กว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
จังหวะฝีมือครับ
วันนี้จอห์นนี่เลยต้องมาเจอกับจิรวัฒน์นะ ไม่เคยเจอกันด้วยเพราะต่างศึกต่างสายเลย
ไม่เคยครับ
และได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
เขาเป็นมวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้ไปเจอจิรวัฒน์วางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ รอดูบนเวทีครับ
อ่าแล้วก็ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
แต่ว่าที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับขุนหาญครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนมาครับ
พาแพ้คุณหารเหรอวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นต่อย ร้อยแปดเหมือนกันครับ
ร้อยแปดวันนี้ต่อยร้อยเก้าใช่ไหม
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
ประมาณ
ประมาณสองปอนด์ครับ
ต่อมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมแจ้งเกิดป่ะ
พร้อมครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับผม ห้าห้าโลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณสี่สิบห้าสิบไฟครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ครับผม ก็ ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์อำเภอศีขรภูมิเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ก็ลุยเต็มที่ครับ
วันนี้ เอาแจ้งเกิดด้วย และปวดหัวคู่แรกช่องถูด้วย
แจ้งเกิดแน่นอนครับ ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีไปครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอ